สวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านประธานและคณะทำงานพัฒนาการตรวจสอบ และควบคุมกำกับชดเชยค่าบริการและคุณภาพการรักษาพยาบาลร่วมกันระหว่าง3กองทุนนะครับทั้งกรมบัญชีกลางประกันสังคมแล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ผู้บริหารหน่วยบริการสถานพยาบาลและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีประชุม ชี้แจงในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วล่ะครับว่าเวชระเบียนมีความสำคัญอย่างไรนะครับแต่ผมขอทวนสักนิดหนึ่งให้ท่านรับทราบนะครับเวชระเบียนในการเบิกจ่ายเนี่ยมีความสำคัญไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเบิกจ่ายครับทุกท่านคงรู้เวชระเบียนมีผลต่อการรักษาพยาบาล เพราะในความเป็นจริงแล้วไม่มีคนไข้คนหนึ่งที่แอดมิดเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลไม่มีใครดูแลตลอด24ชั่วโมงจนกระทั่งจำหน่าย มันต้องมีการดูแลต่อเนื่องกันนะครับการดูแลต่อเนื่องเนี่ยถ้าเราบันทึกเวชระเบียนไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์เนี่ยการดูแลต่อเนื่องก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับคนที่มาดูต่อจากเราก็คงไม่ทราบว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ เราที่เป็นแพทย์เราที่เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยมาเรารู้ดีนะครับว่าถ้าบันทึกให้สมบูรณ์เนี่ยการดูแล รับไม้ต่อกันแตะมือกันเนี่ยมันจะ ดูแลต่อได้ดีกว่านะครับ นอกจากนั้นเวชระเบียนเองยังช่วยในการพัฒนา มาตรฐานการรักษาพยาบาล เวลาเรา เอาเวชระเบียนมารีวิวเนี่ยเราจะพบเลยว่า คนไข้คนนี้รักษาหายเพราะอะไร คนไข้คนนี้เนี่ย มีจุดบกพร่องที่เรามีโอกาสพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง นั้นเวชระเบียนที่ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถมาทบทวนอย่างนี้ได้หรอกครับบางทีรักษาหายก็ไม่รู้ว่าหายเพราะยาตัวไหนเพราะบางทีเปลี่ยนยาไปเปลี่ยนยามาอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลายประเด็นเพราะฉะนั้นเวชระเบียนที่สมบูรณ์มีผลต่อการพัฒนาการรักษาพยาบาลนะครับ นอกจากนั้นเวชระเบียนที่ดีเนี่ย ยังช่วยในเรื่องของงานวิจัย เพราะหลายๆครั้งเวลาที่เรารักษานึกถึงโรคมะเร็งกันนะฮะเวลารักษาเราต้องเปรียบเทียบโปรโตคอลแต่ละโปรโตคอล regimen แต่ละ regimen ถ้าเราไม่สามารถบันทึกเวชระเบียนให้สมบูรณ์ได้เนี่ยเวลามารีวิวเรา มาทวนสอบ ต่างๆเนี่ย มันอาจจะไม่สมบูรณ์เพียงพอนะครับผมคิดว่าทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคือเวชระเบียนเนี่ยผมมองว่าเป็นส่วนที่ช่วยเรานะครับเวลาที่เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเองเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย มีกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัย มีเรื่องของการ ช่วยเหลือเบื้องต้นตามมาตรา 41 เนี่ยปีหนึ่งประมาณ 1,000 กว่าราย นะครับยังไม่รวมถึงสิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ถ้าเราบันทึกได้สมบูรณ์เนี่ยส่วนนี้เองจะเป็นเกราะให้เรานะครับว่า หมอก็ดีพยาบาลก็ดีได้ปฏิบัติอะไรไปบ้างแล้ว นะครับเวลา ขึ้นศาลเวลา มีคดีเกิดขึ้นเนี่ยส่วนนี้จะช่วยป้องกันเรานะครับผมคิดว่าเราเดี๋ยวภาคบ่ายทาง ท่านผู้พิพากษาท่านวิทูลก็คงจะพูดในเรื่องนี้ได้ดีนะครับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่า ทุกๆคนรับทราบดีฮะเวชระเบียนมีความสำคัญ แต่ด้วยภาระงานที่ทุกท่านรับอยู่นะครับ เรารู้ว่าโรงพยาบาลปัจจุบันโรงพยาบาลรัฐเองเนี่ยค่อนข้างจะแออัดนะครับ งานที่มันเข้ามาบางครั้งรู้สึกเวชระเบียนเป็นภาระกับเรา แต่ผมอยากให้เปลี่ยน mindset ครับว่า เวชระเบียนไม่ใช่ภาระเวชระเบียนเป็นส่วนที่ช่วยเราและทำยังไงให้การบันทึกเวชระเบียนเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน อย่าให้มันเป็นภาระอย่าให้มันแยกออกมาต่างหากนะครับให้มัน ข้อมูลการบันทึกต่างๆมันเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำงานไม่ใช่เราทำงานเสร็จแล้วบางทีโน้ตไว้สั้นๆแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวมา บันทึกให้สมบูรณ์อีกทีเรามักจะทำกันแบบนั้นนะครับบางครั้ง โน้ตสั้นๆไอ้ว่าจะกลับมาอีกทีบางทีไม่ได้กลับมาครับมันไม่ได้บันทึกอีกทีหนึ่ง แล้วสุดท้าย ส่วนใหญ่มันไม่มีปัญหาครับแต่เวลาเคสที่มันมีปัญหานั่นแหละ เราไม่ได้บันทึก เราไม่รู้หรอกครับว่าเคสไหนจะเกิดปัญหา นะครับถ้าเรารู้ล่วงหน้ามันคงไม่เป็นปัญหานะแต่ปัญหาคือเราไม่รู้นะครับ พอเราบันทึกเนี่ยหลายครั้ง อย่างที่บอกเรา short note นะ แต่ถ้า จริงๆแล้วหลายๆที่ผมคิดว่ารู้ดีกว่าผมนะครับหลายๆที่ในที่นี้มี best practice อยู่จริงๆเราต้องเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าที่ที่เขาทำได้ดีเขาบันทึกเวชระเบียนได้ดีเขาทำอย่างไร หลายที่ที่ผมไปดูเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มของเขาในการบันทึกทั้ง positive finding และ negative finding นะครับ นอกจากนั้นหลายๆที่เองเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับปัจจุบัน เราเป็นโลกยุคดิจิทัลหลายๆโรงพยาบาลปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับการสั่งยาก็ดีการสั่งแลบก็ดีการรายงานผลก็ดีหลายๆที่เนี่ย มาด้วยระบบคอมพิวเตอร์แล้วส่วนนี้ก็อาจจะช่วยเราที่ไม่ต้องไปบันทึกอะไรให้มากขึ้นเพียงบันทึกในสิ่งที่เราทำเพียงแต่เราจะมีเวลาบันทึกไหมตรงนี้คือปัญหานะด้วยภาระงานที่ค่อนข้างจะมาก แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรา เปลี่ยนความคิดว่าเวชระเบียนสำคัญ เราพยายามปรับกระบวนการทำงานของเราให้เราสามารถมีเวลาในการบันทึก ตั้งแต่ที่เราทำงานเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อย่ารอให้เราบอกว่าเรา short note เอาไว้หรือสั่งยาไปก่อนหรืออะไรไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบันทึกผมคิดว่าสุดท้ายบางทีมันหลุดนะ และเคสที่มันเป็นปัญหาคือเคสที่เราหลุดนั่นแหละนะครับ สำหรับในเรื่องของการ การบันทึกเวชระเบียนเพื่อการเบิกจ่ายเนี่ยผมคิดว่าหลักๆแล้วของเราคงไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือ กองทุนเพียงอยากจะรู้ว่าท่านทำอะไรไปท่านก็บันทึกในสิ่งที่ท่านทำไป แต่หลายๆครั้ง พอกองทุนไปตรวจสอบพบว่าท่านทำไปจริงอะฮะแต่ว่ามันไม่ได้มีบันทึกมันก็เป็นปัญหานะครับ ผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ย คงต้องมาหาทางออกร่วมกันว่าจะทำยังไงเพราะเราไม่ได้อยากที่จะไปตรวจสอบเพื่อจับผิด หลักการของกองทุนทุกวันนี้เราตรวจสอบเพื่อพัฒนา เราอยากจะให้เกิดการพัฒนาการบันทึกเวชระเบียนที่ดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องการนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ในการที่จะทำอะไรต่อไปในระดับประเทศเนี่ยถ้าเราไม่มีข้อมูลที่ดีเนี่ย การวางแผนในการ ในเชิงนโยบาย เกี่ยวกับกองทุนก็เป็นเรื่องของ health financing นะครับถ้าเราไม่มีข้อมูลที่ดีเราไม่สามารถจะทำในส่วนนี้ได้นะครับ สุดท้ายในส่วนหลายๆโรงพยาบาลที่โดยเฉพาะของกระทรวงที่พยายามจะทำเป็น Smart Hospital เนี่ย ผมคิดว่าในส่วนของสปสช.เองก็คงจะต้องปรับในส่วนของตัวเองด้วยนะครับที่จะทำยังไงให้ โรงพยาบาลที่เขาปรับเปลี่ยนเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เก็บ paper แต่เรายังเรียกหา paper นะ ทำยังไงให้การบันทึกเวชระเบียนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ทางเราไปตรวจสอบไม่จำเป็นต้องไปเรียกหากระดาษไม่จำเป็นต้องไปเรียกหาเอกสารส่วนนี้เราก็คงต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเองด้วยเหมือนกันผมไม่แน่ใจกองทุนอื่นๆนะครับถ้าเราปรับเปลี่ยนให้เป็นมาตรฐานได้ก็จะช่วย สนับสนุนให้โรงพยาบาลก้าวไปสู่ Smart Hospital นะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณวิทยากรจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลนะครับ จากศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษและวิทยากรทั้ง3กองทุนนะครับทั้งข้าราชการ กรมบัญชีกลางและประกันสังคมนะครับรวมทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากหน่วยบริการและสถานพยาบาลทุกแห่งนะครับที่เห็นความสำคัญและเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับขอให้การจัดประชุมสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการทุกประการนะครับบัดนี้ได้เป็นเวลาอันเป็นสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมชี้แจงความสำคัญของการบันทึกเวชระเบียนนะครับต่อประสิทธิภาพการเบิกจ่ายและความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย3กองทุนณบัดนี้ครับขอบคุณครับ